สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGจะมา reaction เคยนักซึ่งจะมา reaction มหาศึกล้างพิภพนะครับผมใน EP ที่12หรือตอนที่12นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเราก็จะเป็นการที่ หลัวเฟิงนั้นพวกเขากลับมาจากตรงที่ต่อสู้ได้แล้วอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีประเด็นตรงท้ายคลิปที่ว่าเฮ้ยเหมือนพี่ของนางเอกอะแบบแม่งมันจะมา แซะว่าแบบเอ้ยกูแม่งถ้าอยากจะให้ใครแต่งงานกับน้องกูนะก็คงจะเป็นพวกระดับเทพสงครามอะคงไม่ใช่คนธรรมดาอย่างมึงอะไรอย่างนี้ โอ้โคตรแซะกันนะโคตรดูถูกโคตรเหน็บกันเลย เดี๋ยวหลัวเฟิงก็ยอมนะเฮ้ยมึงดูไว้นะจำคำพูดมึงไว้นะสักวันหนึ่งกูจะทำให้มึงแบบ อันเนี้ยจะเอาคืนอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งความหมายที่สื่อของประมาณนี้แหละนั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงต้องติดตามรับชมน้องจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่วยกันนะครับโอเคเอาเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม ตอนที่12โอเคมา โอเค
爸妈辛苦了大半辈子，
ฝึกกระบวนท่าต่อเนาะ
终于可以享福。
จริง
阿华也正沉浸在他的二人世界当中，这一切都依赖于基地市这个人类社会的最后根据地。为了他，我们武者就应该站出来。
อ๋อ <laughs> เออ เข้าใจแหละก่อนจะมีชีวิตตรงนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
九重镰刀第二招，需要在回劈发力的一瞬间，身体再发出两重力道，
อ๋อ
太难了。
ค่อยๆฝึกไปผมว่า
不能让怪兽威胁到基地市。这次进入荒野区，我要尽快领悟第二重。队长，我想去0201县城。
เอ้า
一个人？
既然怪兽会对基地市造成威胁，那我也想出一份力。
可那里怪兽很多，
โอ้ จะไปจัดการเนาะ
一旦被围住，精神念师倒是不怕围攻。不过你可想清楚了。
ก็ต้องลองอะครับ เท่เนาะ ชุดเรื่องนี้ผมชอบอะเป็นดีไซน์ที่ชอบเป็นอันดับต้นๆเลยของอนิเมะจีนนะ นายได้ทำหน้าที่ของนายแล้วเพื่อน <laughs> โคตรห้าวหาญนะไปคนเดียวใช่ปะในเขตอะไรนะ0201อะไอ้บ้าเฮ้ยนึกว่าเลขหวย
怎么就你一个人，独自进荒野区是很危险的。
我知道，
去哪里啊？
0201县城。
如果你能击杀怪兽，采集他们的耳朵或其他标志物带回，军方就会给予奖励金。
ครับผมไปล่าเงินด้วยเนาะ
尽量
ฟาร์มเยอะๆเลยเพื่อน
在天黑前回来吧。
ครับผมได้เลย พอฟาร์มมันอันตรายใช่ปะ นะไอ้พวกนี้ ไม่ผมว่าแม่งมันต้องรุมไปกระทืบเราแน่ในความรู้สึกผมมาละ เชื่อป่ะขนาดคนที่แบบแม่งยิงปืนไม่เป็นมันพยายามที่ยิงเราแล้วเรื่องอะไรเรามาคนเดียวนี้มันจะไม่ตามเรามาวะ ผมมีโอกาสประมาณ 80% เลย
开始吧。
เพื่อป้องกันเมืองเพื่อฝึกฝนเพื่อหาเงินเนาะประโยชน์ได้เยอะมากเลยตรงเนี้ยแต่ก็เสี่ยงมากเหมือนกัน โหเร็วมากนะขึ้นไปด้านบนแล้วเหรอ มาเพลงมา อู้สวย วันช็อตเลย <laughs> เท่เท่เนาะนักอ่านพลังจิตอะ
你到底杀了多少怪兽？
198头。
โอ้198ตัว เฮ้มึงกะจะให้สูญพันธุ์เลยป่ะเนี่ย เอาละ ได้เวลาฮีโร่
啊！
<laughs> ผมว่าไอ้คนที่คุมตรงนี้ต้องจำหน้ามันได้อะมึงอีกแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยผมว่า ไม่หลายวันมากนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย มีเงินเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยกี่พันล้านแล้ววะเนี่ย
罗峰，你杀死上万头怪兽的事已经在基地传开了，
โอ้เกินหมื่นเหรอ
大家给你取了个外号叫“疯子”。
啊？
เจ้าบ้า มึงเอาดีๆกว่านี้ก็ได้แบบผู้ล่าอะไรเงี้ยโอ้ยเริ่มเป็นที่นิยมแล้วว่ะ แอคเลยต้องแอคเลย อีแรงทองเหรอ อู้
哼，没有恶意，
อี
大家只是配合。
มึงนี่มันหลอกจริงๆขอให้คุณแบบมีฝีมือเนาะ ชื่อเสียงเงินทองอะไรก็จะมาหาคุณเองอะ หืม อีหนูเหรอ ขนาดหมายังต้องวิ่งหนีอะ ไอ้โบ้เอ้ยไอ้โบ้
据悉，荒野区怪兽于昨日傍晚起，由东南方向大量涌入0201县城。
อ้าวเขตที่เอลูฟงอยู่เนี่ย
为应对怪兽侵袭的隐患，军方已调高江南基地市的安全警戒级别，并加派武者前往补给基地驻守。
这50天里，县城里的怪兽清除了不少，
โอ้ 50 วันเลยมึงฟาร์มไปน่ะ
我的身份也踏入了入微级。
มานี่แล้วเหรอ อู้ ไอการฝึกนี่เห็นผลได้จริงนะผมว่าเนาะ
可我这刀法，依旧是第一重雷刀。
อ๋อเหรอ ไอ้ตรงปลาเนี่ยนี่แบบเขาเรียกไงแบบแค่ขยับตัวนิดหน่อยก็แบบสามารถหลบการเคลื่อนที่ได้ใช่ป่ะแบบ
有点不对劲，
หลบการโจมตีอะไรเงี้ย
那是万东，后面是
หนูยักษ์อะ ไม่ใช่หนูยักษ์ดิฝูงหนู
鼠巢。
สวยมากเลยถ้าลงอย่างนี้
老陈，0201县城出事了，快来极限会馆集合。
啊，那不是罗峰去的地方吗？
听说陆刚前辈也在，哎，希望他们不会有事。
紧急消息，据军方人员透露，0201号县城西部地区有近千万鼠兽
เฮ้ยมี ทีวีฉายด้วยเหรอ โอ้ ย มันหนูหรือตัวอะไรวะเนี่ย
其规模构成3级鼠巢，足以在短时间内夷平一座军事基地。军方已派遣数架战机和救援车辆参与行动。截止目前，尚无人员伤亡的具体数字。
มันน่ากลัวเนี่ยน่ากลัว เฮ้ยเราได้ออกข่าวแล้วว่ะ เฮ้ยได้เวลาดังแล้วเว้ยได้เวลาดังแล้ว เข้าใจนะพ่อแม่ก็เป็นห่วง <laughs> พอตัดภาพตรงนี้ผมแบบรู้สึกผิดที่กูอวยให้มึงไปเลยว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
没事吧？
วิ่ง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 ก่อน ขนลุกอะผมเห็นหนูเยอะผมขนลุกอะ
糟糕，
ต้องสู้แล้วป่ะ
路
โอ้ยวิ่งใส่แล้วมั้ย
来不及了。
อุ้ย โอ้ เทพสงครามป่ะผมว่า เทพสงครามไอ้ขั้นกลางนะบางคนน่ะ
您是
โอ้หลีเช่
战神陆刚前辈。
โอ้ระดับแม่งมันคนละระดับกันว่ะ เราเป็นเทพสงคราม เป่าหายหมดเลยแค่เนี้ย
这就是九重雷刀的真正威力。
อุ้ยมาอีกว่ะ ว่าเรากลับบ้านแล้วมั้งให้เขาได้โชว์คนเดียวพอแล้วมั้ง โอ้ อ๋อจะให้มันทับ ไอ้หนูน้ำพวกนี้ตายอย่างเงี้ยเหรอ
跟上来。
ครับผม แต่มันมาเรื่อยๆเนาะมันมาแบบไม่หยุดไม่สิ้นเลย
情况怎么样？
我们已经尽全力疏散人员，集结军队。只是按鼠巢的推进速度，
มันเร็วมากเลย
军队到来前，北军区的补给基地就会遭到毁坏。现在基地内还有2万人没有完成撤离，
โอ
预计会有重大人员伤亡。
้ ถ้าไม่หยุดไว้ใช่ปะ
鼠巢侵入基地的大概时间是？
不到5分钟。
军队还要多久？
ฮะ เร็วมากเลยนะ
运输机已抵达基地上空，但战机遇到意外，最快也要10分钟。
就是说，只要有人拖住鼠巢5分钟，基地就能保住了，是吧？
是的，不过陆先生，您的安危对我们来说很重要，请您。
อ่ะจริงอยู่ถ้าคนนี้ตายไปก็น่าจะชิบหายเหมือนกันนะตายเพราะหนูน้ำอย่างเงี้ยมันคงจะออกข่าวแล้วมันคงแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะ
我们换条路走。
เทพสงครามดับอนาถพ่นหนูน้ำลุมกระทืบอย่างเงี้ย ไม่น่า มาขวางไว้มา อ่ะวิ่งเหรอ
快跳过去！
ครับผม โอ้ ลอยมันตกใช่ปะ ไม่กอดกระโดดกันมาแบบไกลมากนะ อ้าวสวยเอ้ยเพื่อน มึงไม่น่าลงท่า superhero landing นี้เลย โอ้ยผมว่าตกแน่ๆเลยตกแน่ๆเลยโอเค ฮะอย่าบอกว่าเป็นจักรพรรดิหนูน้ำนี้ป่ะ ต่อตัวกันข้ามสะพาน ไม่ทีมเวิร์กอีกคนเนี้ย
利用雷电燃起的大火拖住鼠兽，前辈果然厉害呀！
สมแล้ว
看好了，九重雷刀是这么用的。
โอ้ครับผม ว้า อนาคตแม่งโหลเฟิงมันจะเก่งงี้เลยเหรอเนี่ย บวกกับเป็นนักพลังจิตอีกโหมันจะต้องยิ่งกว่านี้โอ้ไม่เกลียหมดเลย
走。战机还要多久？
最快还有5分钟。
โอ้
我再想办法拖延一会儿。
น่ากลัว เอาก็อดซิลล่ามากับตัวเนี้ยผมจอมเจอก็อดซิลล่าดีกว่า โอ้ my god
有救了！
看来
เยอะมากเลย
这群鼠兽的首领智慧极高。
他们从开始就打算分兵包围，正面的鼠兽只是幌子。
现在飞机没有办法长时间贴近地面，你们两个先跳上去。
ครับผมได้เลย เฮ้ยเอาว่ะ
那您呢？
เฮ้ย ขออยู่ด้วย
基地市的未来就靠你们了。
ฮะ
走。
ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะทำไมพูดกับที่จะตายเพราะไอ้หนูน้ำอย่างเงี้ยไม่เอานะ โอ้ เฮ้ยไม่เอาดิไม่ตายเพราะหนูน้ำเด้อ โอ้โห สวย เยอะไปศัตรูเยอะไปผมว่า ถึงมันจะไม่ได้เก่งมากแต่ปริมาณมันอะ เกินไปนะ โอ้ ต้องจัดการตัวแม่มันผมว่ามันถึงจะ หยุดอ่ะ
叔叔实在太多，
มันเขาจะพลังเยอะเกินไปนะ
这样下去，前辈迟早会力竭。
จริงจริงจริง แต่ไม่น่าจะมีไม่พออ่ะโอ้โห เทพสงครามแล้วไงวะก็มีขีดจำกัดใช่ปะ ดูดิมันรวมตัวกันแบบแม่งเป็นภูเขา4-5ลูกได้อะ นี่คือแบบ เป็นปีชาของดาบสายฟ้าใช่ปะ อุ้ยสีนี้ไม่เคยเห็น อุ้ย โอ้ย สวนพันธุ์เลยมั้งเนี่ยหนูอะแล้วคนใช้เป็นยังไงบ้างอะ อุ้ยอ้าว ตายเหรอ จริงดิ
战机终于来了。
โอ้ ส่งเวลาเยอะไปแค่5 นาทีมันก็ยากมากแล้วไอ้หนูน้ำพวกนั้น
我去问问我队长，他们有没有回来。
เทพสงครามเราเสียเทพสงครามไปเพราะหนูน้ำเนี่ยเหรอ นี่พ่อแม่ก็เป็นห่วงอีกเนาะ
通过武者与军方的协力作战，江南基地市已平安度过此次鼠巢危机。然而，人员伤亡十分惨重，这其中就有一名战神在此次危机中遇害。
อ้าวโห
据军方人员透露，战神陆刚先生以自己为诱饵，吸引鼠巢围攻，为救援。
人类在进化的长河中，始终面临各种毁灭的威胁。武者就是这一线生机的守护人，
อืม
而我还是不够强。
เหนือฟ้ายังมีฟ้า ได้ใช้คำนี้อีกแล้วในเรื่องนี้
我的实力还不够，远远不够。
ตอนนี้ยังห่างอยู่ระดับมันยังแบบ
我怎么始终发不出第二重暗劲？
ถ้าปลดปล่อยได้คงจะช่วยเขาได้มากกว่านี้ป่ะผมว่าผมไม่ได้แบบจะโทษตัวเองนะแต่แบบถ้าเกิดทำได้มันอะไรอย่างเงี้ย
陆刚前辈用刀气势轻柔，
หรือว่า
原来有这一层缘故。
มันยังมีความ
一味追求刚猛，
หนักแน่นอยู่วะเขาเรียกว่าแบบแข็งกระด้างในการใช้อะ
就承受不住超越身体素质的力量，也就无法产生足够爆发力。
โอ้ เอาวะ เฮ้ยเอาวะ มันต้องมีความปราณีตในการใช้ใช่ปะ
发出来！
โอ้ ขนลุกว่ะ ขนลุก นี่ทำงานตกใจผมว่าอะไรวะเนี่ยฟ้าผ่าเฉยเลยเนี่ยผมว่า เฮ้
这小子竟然领悟了九重雷刀！
你可能已经打不过他了。
โห พวกมึงเห็นด้วยแล้วพวกมึงก็รู้ใช่ไหมว่าพวกเรามันห่างกันไหมเพื่อน
应该早点除掉他。
不用慌，我会找到强大帮手，让他们死无葬身之地。
พวกเห็นแก่เงินพวกเห็นแก่ผลประโยชน์ จากฝูงประหลาดหนู โอ้ระดับ SS โอ้ระดับ SS เหมือนกันนะ โอเคซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ซึ่งเทพสงคราม ผู้ใช้แบบดาบสายฟ้าใช่ปะเทพสงครามขั้นกลางของเราแบบ ได้ตายเพราะหนูน้ำ พยายามจะจริงจังแต่มันก็อดขำชื่อหนูน้ำไม่ได้เลยแบบมันน่าเศร้าจริงนะที่แบบว่าต้องมาตายแล้วแบบเสียสละอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือต้องยื้อเวลาให้หน่วยแบบหน่วยเครื่องบินอะไรเงี้ยมาจู่โจมมันใช่ปะ เข้าใจ5 ทีอะ นึกภาพแบบผมแค่ปล่อยมันไปสัก10 วิอะแค่10 วิอะ เมืองทั้งเมืองก็อาจจะหายได้แล้วถ้าจริงๆอะใช่ปะ ถ้าตัวมันอยู่ใกล้เมืองนะ นั่นแหละปล่อย5 ทีปล่อยไม่ได้ปล่อยไปเนี่ยแบบชิบหายคนตายเยอะกว่านี้แน่นอนอะ ถือว่าเป็นการเสียสละที่แบบว้าวยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อันนี้ต้องยอมรับว่ายิ่งใหญ่จริง คือศัตรูไม่ได้น่ากลัวหรอก ถ้าเทียบพลังตัวต่อตัวนะมันไม่ได้น่ากลัวกับเราหรอกแต่แบบ จำนวนมันอะแล้วก็ นั่น leader จ่าฝูงมันสั่งการอีกอะไรเงี้ยแล้วมันต้องหลายๆอย่างผมว่ามัน ทำให้สู้ยากทำให้ต้องระเบิดตัวตายอะไรเงี้ยน่าจะเป็นแบบ ไม้ตายก้นหีบหรือไม่ก็เคล็ดวิชาลับขั้นสุดยอดอะไรประมาณนี้ผมว่านะจะเป็นทรงประมาณนี้แหละในการใช้ ท่าครั้งนั้นเนาะที่แบบเป็นสายฟ้าสีทองใช่ป่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตอนที่เป็นโหลเฟิงแบบไปฝึกแล้วแบบ ฝึก50 วันอะไรเงี้ยเพื่อที่จะบรรลุดาบ สายฟ้าขั้น2ต่อใช่ป่ะ ซึ่งก็เข้าใจ ไปฝึกแล้วแบบมันยังไม่ปลดล็อกเพราะว่าแบบเหมือนมันมีอะไรยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเนาะจนไปรู้ว่าเหมือนจับทริคได้ว่า เทพสงครามของเรามันแบบใช้อย่างนุ่มนวลใช่ป่ะมันเลยแบบ ลองปรับให้แบบดูนุ่มนวลบ้างเลยแบบพอปรับปุ๊บก็ได้เลยอัปเกรดตัวเองขึ้นมาเลยอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าว้าวน่าสนใจตรงนี้คือบางอย่างเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องหนักแน่นหรือแข็งกระด้างกับมันเกินไปเนาะจะสื่อความหมายนะคือบางอย่างเราแบบดุดันกันไปไงมันเลยแบบไม่ใช่ทางของมันอะไรเงี้ย เพราะดาบมันต้องใช้ความปราณีตในการฟันในการฝึกฝนอะไรเงี้ยมันถึงจะพัฒนาคิดว่าเนี่ยเป็นทรงประมาณนั้นนะ ถ้าแบบปืนคงจะต้องใช้ความหนักแน่นในการฝึกแบบยิงปั๊บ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 แบบนี้ <laughs> ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะผมว่านะ ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
求生的力量来自真我，战胜可敬的对手。